ในที่สุดก็ถึงเวลาที่แฟนๆ รอคอยกันแล้วกับ New 2026 Honda Rebel 250 รุ่นใหม่ล่าสุดที่บอกเลยว่าแค่เห็นครั้งแรกก็รู้สึกได้ทันทีว่า นี่ไม่ใช่ Rebel ธรรมดาอีกต่อไป เพราะการอัปเกรดครั้งนี้ Honda เหมือนตั้งใจยกระดับมันขึ้นไปอีกขั้น ทั้งดีไซน์ฟีลลิ่งและรายละเอียดเล็กๆ ที่สาย cruiser ต้องหลงรัก ภาพรวมของ Rebel 250 ปี 2026 ยังคงเอกลักษณ์ความดิบเท่และมินิมอลแบบที่เราคุ้นเคยแต่ถูกปรับให้ดูพรีเมียมและทันสมัยขึ้น เส้นสายตัวรถดูคมขึ้นช่วงหน้า ดูแน่นและสปอร์ตมากกว่าเดิม ไฟหน้าเลดทรงกลมยังอยู่แต่ให้ความรู้สึกโฉบเฉี่ยวขึ้น ส่วนไฟท้ายและไฟเลี้ยวถูกออกแบบใหม่ให้ดูลงตัวและทันยุคกว่าเดิมอย่างชัดเจน ท่านั่งยังคงเป็นจุดเด่นของ Rebel เบาะนั่งต่ำขี่ง่ายเป็นมิตรกับผู้ขี่ทุกระดับโดยเฉพาะมือใหม่หรือคนตัวไม่สูง แต่ในรุ่นปี 2026 นี้มีการปรับรูปทรงเบาะและตำแหน่งแฮนด์เล็กน้อยทำให้ควบคุมรถได้มั่นใจขึ้นขี่ในเมืองก็คล่องออกทริปไกลก็ไม่เมื่อยง่ายอย่างที่หลายคนกังวล ในด้านเครื่องยนต์ Rebel 250 ยังคงพื้นฐานเครื่องยนต์ 250 ลูกบาศก์เซนติเมตร สูบเดียวที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนและความนุ่มนวล แต่มีการปรับจูนใหม่ให้ตอบสนองคันเร่งดีขึ้น รอบต้นมาไวขึ้นขี่สนุกกว่าเดิมโดยเฉพาะการใช้งานในชีวิตประจำวัน อัตราเร่งไม่กระโชกแต่ลื่นไหลและควบคุมง่ายสไตล์ที่เหมาะกับ Rebel อย่างแท้จริง อีกจุดที่หลายคนให้ความสนใจคือเทคโนโลยี รุ่นปี 2026 คาดว่าจะได้หน้าจอเรือนไมล์ดิจิทัลแบบใหม่ อ่านง่ายขึ้นแสดงข้อมูลครบกว่าเดิม และอาจรองรับฟังก์ชันสมัยใหม่มากขึ้นตามยุคสมัย แม้จะยังคงคอนเซปต์เรียบง่ายแต่ก็ไม่ดูเชยเหมือนรุ่นก่อนๆ ช่วงล่างและระบบเบรกก็ถูกปรับให้มั่นใจยิ่งขึ้น การซับแรงดีขึ้นเมื่อเจอถนนไม่เรียบ ทำให้ขี่สบายขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เหมาะทั้งการใช้งานในเมืองรถติดๆ หรือการขี่ชิลๆนอกเมืองในวันหยุดซึ่งนี่คือเสน่ห์หลักของ Rebel ที่ยังคงอยู่ครบถ้วน สิ่งที่ทำให้หลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า รุ่นนี้ขายดีแน่นอน คือความ balance ระหว่างดีไซน์ความขี่ง่าย และความเป็น Honda ที่เชื่อถือได้ Rebel 250 ปี 2026 ไม่ได้เปลี่ยนจนแฟนเดิมรับไม่ได้ แต่ก็ใหม่พอจะดึงดูดคนรุ่นใหม่ที่อยากมีบิ๊กไบค์คันแรกที่ดูเท่ ไม่แรงเกิน และใช้งานได้จริง ถ้าคุณกำลังมองหามอเตอร์ไซค์สไตล์ cruiser ขนาดเล็กที่หน้าตาดี ขี่ง่ายดูแลไม่ยาก และมีภาพลักษณ์ที่ไม่เหมือนใคร Honda Rebel 250 รุ่นปี 2026 คือหนึ่งในตัวเลือกที่น่าจับตามองมากที่สุดในปีนี้ บอกได้คำเดียวว่าวิวัฒนาการครั้งนี้ คิดมาดีและมีแววฮิตจริง ๆ